วันนี้หลวงกิจจะแกงอะไร
ว่าเลยว่าไปห้างถึงยินก็ใกล้ปักตู้ หกบาท ปัก กวางตุ้ง ตั้ง กิโลทุกคนลดราคาแต่ว่าอาจจะมันไม่จะไปช่วยแต่ได้เลยนะไม่มีแดงมีเรื่องบ้างเลยแต่ได้โดนเลือกเนาะ เก่งส้ม นี่ส้มหมะกาม นะเตรียมมาแล้วอุปกรณ์ ส้มหมะกามเก่งส้มหมะกามเดี๋ยวใช้ปลาทู นะแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวมา ปรุงเครื่องก่อน ตำเครื่องก่อน นะเก่งส้ม ส้มเข้าไปสิ จิ้มสักช่องเครื่องไว้ช่องแกงไว้ นี่ นะใส่ไปเลย เดี๋ยวได้ได้ช่องช่องแกงเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ติ๊ก หัวหอม ขมิ้นนี่ ใส่ตะแก่นี่พ่อพี่น้องก็อย่าใส่หมากเดี๋ยวมันปัง เครื่องแกงตายนะขมิ้นคาดไม่ได้ คิดว่าช่องช่องแกงหนึ่งช่องสอนอ่ะ โอเคใส่กระเทียมตรงนี้ ใส่กระเทียมตรงนี้ นี่ แค่นี้พอ ขั้นตอนต่อไปคือ จิ้มอ่ะจิ้มก่อน จิ้มไม่ดีพี่น้องเออต้องใส่เกลือกัน มันจะได้จิ้มแล้วมันพริกไม่กระเด็น อืม อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวกิม นะแค่นี้พอ ทีนี้จิ้มมันจะได้จิ้มหายไม่ชูดภาษาไทยว่าไม่ชูดแต่มันจิ้มหายกันเกลือเนี่ย อืม
ตำได้แบบนี้ถือว่าใช้ได้อย่างเนี่ย
ได้แล้ว เละแล้ว ยิ่งตำยิ่งมันยิ่งตำยิ่งมัน นี่กะปิเครื่องแกง ใส่กะปิ ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องแกงแล้วอืม เนี่ยได้แล้ว ไป เราไปแกงกัน นี่ผัก กวางตุ้ง แกงส้มนี่หยดมะขามคั่นเรียบร้อยแล้วน้ำปลา ผงชูรส น้ำตาลปี๊บใจน้ำตาลปี๊บเครื่องแกง นี่ปลาทู อ่ะบังมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ ที่เลือกก็หั่นผักทีนี้ ห่วงออก นี่ล้างมาแล้วพี่น้องเออ ตัดเป็นชิ้น ไม่สั้นไม่ยาวเกินไม่สั้นเกิน ส่วนกล้องเยี่ยวเมื่อกี้ดึงออกไปเรียบร้อยแล้ว ถูดนี่ไม่เอา จางผู้จางหัน นี่ ประกาศฝั่งตุงอ่ะไปที่ดูการแปลงการแกง มาดูวิธีการแกงเจ็บเอว แก๊ส ตั้งหม้อ เติมน้ำ ประมาณหนึ่งลิตรถึง เพราะว่าปักอยู่ อ่ะน้ำร้อนเดือดแล้วพี่น้อง ใส่เครื่องแกง เครื่องแกงตายนี่ได้กิน ที่สั้นไม่ต้องห่วงเลย อืมพอเครื่องแกงละลายเข้ากับน้ำ สักนิดก่อน น้ำเยอะ เครื่องแกงเดือดนะ ใส่ปลาพี่น้อง เส้นน้ำมะขาม ตามโดยผักพี่น้อง ชอบไหมผักกวางตุ้งจ้า ฮะ
ไม่ไม่ชอบกิน
ไม่เจ้ากินผักกวางตุ้งยะมอเติบเหล่านี้ อันนี้ล้างเครื่องล้างเครื่อง ติดจอนอยู่ ปิดกว่าหม้อก่อนพี่น้อง แล้วพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำตาลปี๊บไปกิน นะ นี่ทำไมมันเหนียวจังนี่แค่นี้พอแล้ว ติดหนึ่งเนาะ อืม ไม่ต้องไปปุ้งชูรส อ่ะแค่นี้ ใส่น้ำปลารักช้อนพี่น้อง อืม ถึงช้อนช้อนถึง ลองชิมเลยก่อนนะพี่น้องนะรสชาติมันคือ แกงส้มเครื่องแกงใต้ ก้าวกัวโลกกิด ได้ได้ได้ รสทำแกงเกมก่อน โอเค ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแกง กวางตุ้งปักกวางตุ้ง ปักกาดกวางตุ้ง ปลาทู ใส่ปลาทู ซึ่งมาข้ามใจน้ำมาข้ามมาข้ามเปียก ถ้าได้น้ำมาข้ามเกณฑ์ร้อยวันนี้กิดโลกกิดหวานะเดี๋ยวมาหน้าไม่ได้มาอยู่ที่นี้เอา ได้เร็วได้เร็วเอา แค่นี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามกันพี่น้องอย่าลืมกดติดตามเราไปตามตามเลยว่าเครื่องแกงใต้เดี๋ยวผสมเครื่องอะไรเมื่อกี้ร้อยบันปืนนะ สุดยอดไปก่อนร้อยสุดยอด